สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันในขั้นตอน และวิธีการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันค่ะ มาติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องของภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้น ถามว่าใครต้องเสียภาษีบ้าง เจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง หรือผู้ครอบครอง หรือทำประโยชน์ในที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่เป็นทรัพย์สินของรัฐ โดยจะเป็นบุคคลธรรมดา หรือเป็นนิติบุคคลก็ได้ ถ้าใครเป็นเจ้าของหรือครอบครองที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้างอยู่ในวันที่หนึ่งของมกราคมของปีไหน ก็ให้เป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีสำหรับปีนั้นไป ถ้าหากเจ้าของที่ดินและเจ้าของสิ่งปลูกสร้างบนที่ดินนั้นเป็นคนละคนกัน ก็ให้เจ้าของที่ดินเสียภาษีเฉพาะส่วนของมูลค่าที่ดิน ส่วนเจ้าของสิ่งปลูกสร้างก็เสียภาษีเฉพาะส่วนของมูลค่าสิ่งปลูกสร้าง สำหรับขั้นตอนการชำระภาษี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นผู้ประเมิน โดยจะส่งแบบประเมินภาษีให้แก่ผู้เสียภาษี ภายในเดือนกุมภาพันธ์ของแต่ละปี ซึ่งเจ้าของทรัพย์สินที่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมิน จะต้องชำระภาษีภายในวันที่ สามสิบ เมษายนของปีนั้น วิธีการชำระภาษีประกอบไปด้วย หนึ่ง ชำระด้วยตนเองได้ที่งานผลประโยชน์ ฝ่ายพัฒนารายได้ กองคลัง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม สอง ชำระทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับ โดยส่งธนาณัติ ตั๋วแลกเงินไปรษณีย์ เช็คธนาคาร สั่งจ่ายในนามเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม และ สาม ชำระโดยการโอนเงินหรือ คิว อาร์ Code ที่ได้รับหนังสือแจ้งการประเมิน หากมียอดจ่ายภาษีตั้งแต่ สามพัน บาทขึ้นไป ผู้เสียภาษีสามารถขอผ่อนชำระได้เป็นเวลา สาม งวด งวดละเท่าๆกัน หากประชาชนมีข้อสงสัยในเรื่องของการชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สามารถติดต่อได้ที่กองคลัง เทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด หก หก สี่ หนึ่ง หก ต่อ หนึ่ง สี่ สาม ติดต่อมาในวันและเวลาราชการนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ